การขอรับรอง GAP กัญชา กัญชง กรมวิชาการเกษตร เปิดขอบข่ายการรับรองการผลิตพืชกัญชาและกัญชง ตามมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชสมุนไพร ซึ่งเป็นมาตรฐานทั่วไป ไม่ได้บังคับให้ผู้ปลูกต้องขอการรับรอง ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของผู้ปลูกกัญชาหรือกัญชง ที่มีความพร้อมในการรับการตรวจประเมิน และมีคุณสมบัติของผู้ยื่นคำขอรับการรับรองตามที่กำหนด ซึ่งจะกล่าวให้ทราบในลำดับต่อไป GAP ย่อมาจาก Good Agriculture Practice หรือการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืช หมายถึงแนวทางการปฏิบัติในระดับฟาร์ม เพื่อให้ได้สินค้าปลอดภัย ปลอดศัตรูพืช และมีคุณภาพ เน้นวิธีการควบคุมและป้องกันการเกิดปัญหาในกระบวนการผลิต ก่อนยื่นขอรับรอง เกษตรกรต้องทราบวัตถุประสงค์ และข้อกำหนดของมาตรฐานสินค้าเกษตร การปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชสมุนไพร ครอบคลุมข้อกำหนด การปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับการผลิตพืชสมุนไพร ทุกขั้นตอนของกระบวนการผลิต ในแปลงปลูก ถึงการปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยว ซึ่งมีการบรรจุ และหรือรวบรวมผลิตผลเพื่อจำหน่าย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ได้วัตถุดิบพืชสมุนไพรที่มีคุณภาพและปลอดภัย เหมาะสำหรับการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพร โดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม สุขภาพ ความปลอดภัย และสวัสดิภาพของผู้ปฏิบัติงาน มาตรฐานนี้จะครอบคลุมการผลิตวัตถุดิบพืชสมุนไพรที่มีจำหน่ายในรูปแบบผลิตผลสด และพืชสมุนไพรที่ผ่านการลดความชื้น ข้อกำหนดตามมาตรฐานสินค้าเกษตร การปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชสมุนไพร มกส 5302-2561 ดังนี้ ข้อที่ 1 ตามข้อกำหนดแบ่งน้ำเป็น2ส่วน คือ 1. น้ำที่ใช้ในแปลงปลูก ต้องมาจากแหล่งน้ำที่ไม่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ก่อให้เกิดการปนเปื้อนในผลิตผล และ 2. น้ำที่ใช้ในการจัดการหลังการเก็บเกี่ยว ต้องสะอาดมีคุณภาพมาตรฐาน ข้อ 2. พื้นที่ปลูกไม่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ก่อให้เกิดการปนเปื้อนในผลิตผล และพื้นที่ที่ใช้ในการเพาะปลูก ต้องเป็นไปตามข้อกำหนดของกฎหมายที่เกี่ยวข้อง 3. วัตถุอันตราย หากมีการใช้ให้ใช้ตามคำแนะนำหรืออ้างอิงคำแนะนำของกรมวิชาการเกษตร ผู้ปฏิบัติงานต้องมีความรู้ในการใช้วัตถุอันตรายทางการเกษตรที่ถูกต้องและมีอุปกรณ์ในการป้องกันอันตรายจากสารพิษ 4. การจัดการคุณภาพในกระบวนการผลิตก่อนการเก็บเกี่ยว เมล็ดพันธุ์ หรือส่วนขยายพันธุ์ตรงตามพันธุ์ ชนิด ใช้วิธีการปลูกและดูแลรักษาที่เหมาะสม ตามชนิดของพืชสมุนไพร โดยคำนึงถึงการผลิตสารสำคัญ มีวิธีการให้น้ำที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม และความต้องการของพืชสมุนไพร โดยคำนึงถึงการผลิตสารสำคัญ 5. การเก็บเกี่ยวและการปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวพืชสมุนไพรแต่ละชนิดในระยะเก็บเกี่ยวที่เหมาะสม โดยคำนึงถึงปริมาณสารสำคัญ เก็บเกี่ยวด้วยวิธีการที่เหมาะสมและถูกสุขลักษณะขึ้นอยู่กับชนิดของพืชสมุนไพร มีการจัดการหลังการเก็บเกี่ยว และหรือลดความชื้นที่เหมาะสมและถูกสุขลักษณะ 6. การเก็บรักษาและการขนย้าย การเก็บรักษาสถานที่ต้องถูกสุขลักษณะ อากาศถ่ายเทสะดวก มีแสงสว่างเพียงพอต่อการปฏิบัติงาน การขนย้าย ภาชนะ และพาหะที่ใช้ในการขนย้ายต้องสะอาด รวมทั้งป้องกันแสงได้ โดยให้มีความเหมาะสมต่อชนิดของพืชสมุนไพร 7. สุขลักษณะส่วนบุคคล ผู้ปฏิบัติงานมีความรู้ความเข้าใจ หรือได้รับการฝึกอบรมด้านสุขลักษณะส่วนบุคคล เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างถูกสุขลักษณะ 8. บันทึกข้อมูลและการตามสอบ เอกสารและบันทึก เช่น การใช้วัตถุอันตรายทางการเกษตร การปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยว การฝึกอบรมสุขลักษณะส่วนบุคคล และผลการตรวจสุขภาพ มีบันทึกข้อมูลการปฏิบัติงานและเอกสารสำคัญที่เกี่ยวข้องไว้อย่างน้อย 2 ปี เพื่อให้สามารถตามสอบและเรียกคืนสินค้าเมื่อเกิดปัญหา คุณสมบัติของผู้ยื่นคำขอการรับรอง GAP กัญชากัญชง ผู้ยื่นจะต้องจดแจ้งการปลูกกัญชากัญชง ผ่านแอปพลิเคชันปลูกกันของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแล้วเท่านั้น ผู้ยื่นต้องมีความสมัครใจในการขอรับการรับรอง และยินดีที่จะปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่กรมวิชาการเกษตรกำหนด ในการขอรับรองแหล่งผลิต GAP พืช ผู้ยื่นต้องเป็นผู้มีกรรมสิทธิ์ หรือมีสิทธิ์ใช้ประโยชน์ในพื้นที่การผลิต ถูกต้องตามกฎหมาย เป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนราษฎร และไม่ถูกเพิกถอนใบรับรองจากกรมวิชาการเกษตร หรือหน่วยงานรับรองใด ๆ ที่มีมาตรฐานเทียบเท่าของกรมวิชาการเกษตร เว้นแต่พ้นระยะเวลา 1 ปี นับจากวันที่ถูกเพิกถอนใบรับรอง เอกสารประกอบการขอคำรับรอง 1. หลักฐานการจดแจ้งปลูกกัญชากัญชง 2. คำขอใบรับรองแหล่งผลิต GAP พืช 3. แสดงบัตรประชาชนและทะเบียนบ้าน 4. หลักฐานการจดทะเบียนนิติบุคคล 5. หนังสือมอบอำนาจ 6. สำเนาเอกสารสิทธิ์การใช้ที่ดิน 7. ใบรับรองฉบับเดิมกรณีต่ออายุ เมื่อเกษตรกรเตรียมเอกสารประกอบการขอรับรองเรียบร้อยแล้ว ให้ยื่นกับเจ้าหน้าที่ เมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับจะดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องและครบถ้วนของเอกสาร นัดหมายและตรวจประเมินณแปลงปลูก หากไม่พบข้อบกพร่อง จะทำรายงานเสนอคณะกรรมการเพื่อพิจารณาในการรับรอง และหากผ่านการพิจารณา จะจัดทำใบรับรองให้กับเกษตรกร เมื่อเตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้ว สามารถยื่นแบบคำขอรับรองด้วยตนเองได้ที่ 1. สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรในจังหวัดพื้นที่ใกล้ท่าน 2. กองพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าพืช หรือสำนักงานเกษตรอำเภอ หรือสามารถยื่นโดยการส่งไปรษณีย์หรือไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ ได้ตามที่อยู่ของหน่วยงาน ติดต่อสอบถามที่อยู่และขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักวิจัยพัฒนาการเกษตรเขตที่ 1 จังหวัดเชียงใหม่ สำนักวิจัยพัฒนาการเกษตรเขตที่ 2 จังหวัดพิษณุโลก สำนักวิจัยพัฒนาการเกษตรเขตที่ 3 จังหวัดขอนแก่น สำนักวิจัยพัฒนาการเกษตรเขตที่ 4 อุบลราชธานี สำนักวิจัยพัฒนาการเกษตรเขตที่ 5 จังหวัดชัยนาท สำนักวิจัยพัฒนาการเกษตรเขตที่ 6 จังหวัดจันทบุรี สำนักวิจัยพัฒนาการเกษตรเขตที่ 7 จังหวัดสุราษฎร์ธานี สำนักวิจัยพัฒนาการเกษตรเขตที่ 8 จังหวัดสงขลา หน่วยงานส่วนกลาง กองพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าพืช กรมวิชาการเกษตร กรุงเทพ